รายการที่ท่านจะได้รับชมต่อจากนี้ ผลิตด้วยระบบดิจิตอล High Definition ที่ให้ภาพคมชัดสูง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาสร้างสรรค์ของเยาวชนค่ะ อยู่กับ Thai PBS Teen กับคุณกมลวรรณตรีพงศ์และดิฉันวันวิสาทินวัฒน์ค่ะ
ค่ะมีหลายครั้งนะคะที่รายการของเราได้นำเสนองานของเยาวชนนะคะที่เป็นงานที่ยาก
ค่ะ อืม
รวมไปถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะคะถ้าใครจำได้เราได้นำเสนอเรื่องราวของวัยรุ่นที่ต้องทำงานภายใต้สภาวะที่ฉุกเฉิน
ค่ะ
กดดันทั้งเรื่องของเวลาทั้งจะต้องช่วยชีวิตคนด้วยนะคะนั่นก็คือทีมแพทย์ฉุกเฉินหรือว่าหน่วย
อืม
EMS นะคะในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเราจะตามไปดูนะคะทีมที่จะต้องทำงานท่ามกลางสภาวะที่กดดันเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นรูปแบบของทีมอาสาสมัครกู้ภัย
ค่ะ ภารกิจของทีมอาสาสมัครกู้ภัยที่ว่านี้นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องทำงานท่ามกลางความท้าทายรอบด้านเลยค่ะ พวกเขายังต้องทำงานภายใต้ความเสียสละ รวมถึงจะต้องมีจิตอาสาด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะตามคุณ Maneenat Onpanna นะคะ ไปติดตามภารกิจของทีมอาสากู้ภัยวัยรุ่นค่ะ
ร้านกาแฟร้านนี้เป็นของทรงศักดิ์วิโรจน์รักษ์หรือเล็ก ที่ลงทุนทำร้านกาแฟและเบเกอรี่ขาย เขาและครอบครัวต้องช่วยกันทำงานตั้งแต่เช้าตรู่ไปจนถึงสี่ทุ่มเพื่อบริการลูกค้าค่ะ
อืมทำกู้ภัยนี่ก็คือมาด้วยจิตอาสาของเราเลยไม่มีรายได้ไม่มีค่าตอบแทน
ใช่ครับไม่มีรายได้ครับ เอาเอารายได้รายได้ประจำของเราไปไป
ไปช่วยด้วย
ช่วย ครับ
ธุรกิจนี้สร้างรายได้ให้เขาพอสมควร โดยเขาและครอบครัวต้องช่วยกันดูแลตั้งแต่กระบวนการผลิตไปจนถึงขั้นตอนการขาย ตลอดทั้งวันเล็กต้องรับผิดชอบหลายหน้าที่ จนแทบไม่มีเวลาพัก แต่ในช่วงกลางคืนเจ้าของร้านเบเกอรี่คนนี้ต้องเปลี่ยนบทบาทไปเป็นอาสาสมัครกู้ภัยกับเพื่อนๆนะคะ เล็กเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมานานถึง สิบเจ็ด ปี ตั้งแต่ช่วงที่เขาเรียนอยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ตอนนี้เขาเป็นอาสาสมัครที่มูลนิธิกู้ภัยสว่างกาฬสินธุ์ จุดเปลี่ยนที่ทำให้เล็กหันมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัย เพราะอยากมีส่วนช่วยเหลือสังคมนั่นเองค่ะ
คิดยังไงคะถึงมาเข้าร่วมอะค่ะพี่แรกๆเลยอะค่ะ
ครับแรกๆก็ จากกาฬสินธุ์ยังไม่ไม่มีหน่วยกู้ชีพกู้ภัยนะครับก็เลย ใกล้ๆบ้านก็มีอุบัติเหตุบ่อยก็เลยได้ได้มาช่วย แรกๆก็เป็นพลเมืองดีมาก่อนครับแล้วก็ เอ่อเห็นอุบัติเหตุไม่มีคนมาช่วยก็เลยได้มาช่วยตลอดครับ
แล้วจากการที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนาะให้อะไรกับเราบ้างคะพี่
ครับหนึ่งก็มีความอ่อนโยนครับช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกแล้วก็รู้จักอดทน
เช่นเดียวกับอาสาสมัครกู้ภัยในทีมที่หลายคนยังเป็นนักเรียนนักศึกษาและอาศัยช่วงวันหยุดเข้ามาช่วยเหลือ แม้อายุจะยังน้อยนะคะแต่ว่าหลายคนนั้นต่างก็เคยมีประสบการณ์การกู้ภัยมาเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
วัดสองเป็นสว่างกาฬสินธุ์
อาชีพที่อายุน้อยที่สุดก็คือน้องฟลุกสิบสี่ปีเองนะคะฟลุกทำที่นี่มานานหรือยังคะ
ประมาณสี่ปีครับ
สี่ปีทำไมฟลุกถึงเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้คะ
มีแรงบันดาลใจจากพ่อครับ
คุณพ่อทำเป็นเจ้าหน้าที่มาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
คุณพ่อสอนอะไรฟลุกบ้างคะก่อนที่จะมาเข้าร่วมกับมูลนิธิอะค่ะ
สอนทำแผล
ค่ะ
จัดท่าผู้ป่วยครับ
ในเรื่องของการลงพื้นที่หรือว่าการควบคุมอารมณ์เนี้ยคุณพ่อแนะนำยังไงบ้างคะ เพราะว่าเราต้อง
บอกว่าอย่าตกใจนะครับ
มีแบบมีคำถามเกิดขึ้นไหมคะว่าเฮ้ยแบบเออลงพื้นที่มาแล้วทำไม เจ้าหน้าที่แบบเด็กจังเลยนี่จะช่วยอะไรได้หรออะไรเงี้ยพี่มีปะคะ
ก็มีครับผมแต่ส่วนใหญ่กว่าที่จะได้มาตรงนี้ก็คือทุกคนก็มีการผ่านการฝึกอบรมกันมาครับผมต้องผ่านการอบรมขั้นพื้นฐานหลายๆอย่างกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ครับผม
ผู้ที่จะเป็นกู้ภัยไม่ได้เป็นกันอย่างง่ายๆนะคะเพราะกว่าจะถูกรับพิจารณาให้เป็นเจ้าหน้าที่ต้องผ่านการฝึกและปฏิบัติตามกฎโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์ขณะเกิดเหตุ
ก่อนที่จะออกไปที่เกิดเหตุนั้นทางมูลนิธิจะมีกฎ นะครับว่า ให้ปฏิบัติตัวนะครับสุภาพ นะครับไม่ว่าจะที่เกิดเหตุก็ดีจะมีไทยมุงนะครับจับ เร่งเพื่อจะให้ออกคนเจ็บไปโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วแต่ไม่ได้ครับก็จะต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะครับ บางครั้งเนี่ยเขาเร่งเขาพูดจาไม่สุภาพกับเราแต่ก็เราต้องใจเย็นและต้องอธิบายให้เขาได้รับทราบคือหนึ่งจะต้องไม่ติดยาเสพติดสองจะไม่ดื่มสุราในเวลาขณะทำงานนะครับและก็สามเรื่องทรัพย์สินของผู้บาดเจ็บ ไม่ว่าจะเจ็บขนาดไหนนะครับยังพูดได้หรือไม่ได้นะครับจะห้ามล้วงกระเป๋า จนกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมา
ก่อนประจำจุดเพื่อรอแจ้งเหตุทีมกู้ภัยต้องช่วยกันเตรียมอุปกรณ์กู้ชีพและตรวจสภาพการใช้งานเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่เกิดความผิดพลาดขณะให้การช่วยเหลือค่ะ
งานของพวกเขานั้นเป็นงานที่เกิดขึ้นซึ่งซึ่งหน้าเป็นเหตุเฉพาะหน้า แล้วก็อยู่ในภาวะคับขันที่ค่อนข้างที่จะบีบหัวใจพอสมควรค่ะ ผู้ที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้ได้ก็ต้องผ่านการทดสอบคุณสมบัติต่างๆ รวมไปถึงทักษะการกู้ชีพนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุนั้นอย่างมีประสิทธิภาพและให้ปลอดภัยสูงที่สุดค่ะ
กู้ภัยสว่างกาฬสินธุ์เนี่ย
ทุกคืนเจ้าหน้าที่จะรอรับแจ้งเหตุตั้งแต่สองทุ่มไปจนถึงตีสองนะคะ ขณะที่บางคนนั้นอยู่ประจำถึงช่วงเช้า ทันทีที่ถึงจุดเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ต้องรีบหาทางเข้าไปช่วยเหลือ และพยายามตรวจดูการรู้สึกตัวของผู้ประสบเหตุ แต่บางเหตุการณ์การช่วยเหลือก็เป็นไปอย่างยากลำบากและเสี่ยง แต่ทีมกู้ภัยก็ไม่ลดความตั้งใจในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุค่ะ
อยากจะฝากผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ เวลาพบเห็นรถฉุกเฉิน ขอความกรุณาให้ ให้ทางรถฉุกเฉินด้วยนะครับ พอดีเจอมาหลายเคสแล้วครับก็คือไม่มีการหลบหลีก รถฉุกเฉิน แล้วก็บางครั้งก็มีการแข่งด้วย ที่ผ่านมาก็หน่วยหน่วยงานอื่นเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วนะครับ
Maneenat Onpanna Thai PBS รายงาน
การศึกษาด้านบัญชีแล้วก็